พี่บิมบัส พี่บิมบัสอยู่ไหนเนี่ยพี่บิมบัสพี่บิมบัส พี่บิมบัสพี่บิมบัส อาบีเรียกให้ไปละหมาดแล้วว่าไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่ค่อยตามไปเดี๋ยวก่อนอีกแล้วถ้าคอยดูจากว่าจะไปบอกอาบีว่าพี่บัสมานั่งเล่นเกมตรงนี้ไปไกลๆเลยไอเด็กขี้ฟ้องวันหลังพี่จะไม่ให้เล่นเกมอีกแล้วเชอะ
الله أكبر الله أكبر.
ดูอาได้เวลาละหมาดแล้วลูก
ครับ
ดูอาเห็นมิมบัตไหมลูก
ไม่เห็นครับ
เอ๊ะมิมบัตเนี่ยเวลาละหมาดนะหายไปทุกทีเลย
ตะกว่าว่าพี่บัสแอบไปเล่นเกมแง่แง่เลย โอ้ยเอาเลย โอ้ย โอ้ยเอาเลย ทำไมมันจะบอกบ้างอ่ะแป้งอ่ะ
บัตครับก่อนจะปกป้องโลกอ่ะต้องปกป้องตัวเองก่อนนะครับ ไปละหมาดกันลูกได้เวลาแล้ว
โหพี่มันยังดูไม่จบเลยอะครับ
ได้เวลาเราต้องไปละหมาดก่อนนะครับ
ยังมีเวลาอีกเยอะเลยอะ
บัตครับบัตต้องเข้าใจนะเวลาของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับจะเด็กหรือผู้ใหญ่ เมื่อไหร่เราจะเรากลับไปเราก็ไม่รู้นะครับวันนี้เราจะต้องละหมาดกันก่อนนะครับลูก อ้าวเด็กๆเตรียมตัวเข้านอนกันได้แล้วนะครับ ตักวาเป็นไงครับตักวาแปรงฟันหรือยัง สะอาดสดชื่นปะครับ ดูอาแล้วครับดูอาละหมาดวิเตสยังครับ
ละหมาดแล้วครับอาบน้ำหนักก่อนนอนแล้วด้วยครับ
โอ้โหเรียบร้อยมิมบัตละครับมิมบัตละหมาดวิเตสยังลูก
โหอบี จะลืมละหมาดเยอะจัง หน้าผากวิมบัตจะด้านไปหมดแล้วครับ
บ่นจังเลยมิมบัตเนี่ยมิมบัตที่เวลาเล่นเกมหรืออะไรเนี่ยลูกไม่เห็นลูกบ่นอย่างนี้เลยนะครับมิมบัตไม่อยากให้อัลเลาะห์รักนะลูกอัลเลาะห์เป็นผู้สร้างชั้นฟ้าชั้นแผ่นดินนะครับอัลเลาะห์ทรงสร้างทุกสรรพสิ่งเลยรวมทั้งลมหายใจของมิมบัตเองด้วยนะครับ อ่ะนอนดีกว่าเด็กๆแต่ได้เวลาแล้ว นะครับแล้วก็เดี๋ยวอ่านดุอาก่อนนอนกันด้วยนะครับ
ครับ ครับ
อ่านดุอาให้อาบีฟังหน่อยครับ
บิสมิกัลลอฮุมมะฮะมูตุวะอายะ
ครับ
จูจูไอ มีเสียงมีเสียงมา ไอ้ได้กองสมบัติเลย
From those around, I hear a cry. Oh God, oh God, my eyes are blind.
พิมบัต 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 พิมบัตพี่ราจะขึ้นมาปลุกพิมบัต
ไหน บัส มิมบัส มิมบัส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  ฮะมิมไม่หายใจแล้วอบีอบีอบีมิมไม่หายใจแล้ว
บัส บัส บัสบัส
อบี
บัส
เวลาของคนเราไม่เท่ากันนะครับ เมื่อไหร่เราจะกลับไปเราก็ไม่รู้นะครับวันนี้เราจะต้องละหมาดกันก่อนนะครับ มิมบัตตื่นมิมบัตมิมบัต
อาบีอาบียังไม่ตาย แต่ว่าพี่ว่ายังไม่ตายไม่เคยได้ยินมันเลยเหรอเนี่ย เราจ๋าอย่าชีวิตมันกลับไปเลยต่อไปนี้มันจะเป็นเด็กดีละหมาดได้ครบ ไม่เล่นเก็บอีกแล้วอัลลอฮ์จ๋า
เด็กๆตื่นละหมาดซุโบฮ์กันยังครับมิมบัต ตื่นไวจังลูก อ๋อมาชาอัลลอฮ์
โอ้ ลูกเอ๋ยอย่าละเลยละหมาดอย่าใช้ไม้สกัดบอกให้อยู่ในทางที่เที่ยงตรงโอ้ลูกเอ๋ยอย่าตั้งภาคีพระองค์ รักษาศรัทธาสูงส่ง ต่อไปลูกคงไม่หลง โอ้ลูกเอ๋ยอย่าตั้งภาคีพระองค์ รักษาศรัทธาสูงส่ง มุมินจะต้องไม่หลง เพราะทุกคนรักษาศรัทธา